ครับสวัสดีครับผม สวัสดีแอดมินและสมาชิกทุกท่านครับ ครับวันนี้ช่างมายเอามีดมาเปิดประมูลหนึ่งเล่มเช่นเคยนะครับผม เป็นมีดด้ามประกบนะครับ วันนี้ เป็น มีดเหล็กแหนบนะครับทิ้งผิวไฟ ด้ามไม้กระพี้เขาควายนะครับ วันนี้ ออกเข้มๆหน่อยนะครับ วันนี้ ครับผม สเปคมีดเล่มนี้นะครับ ใบยาว 12 นิ้ว 6 หุนนะครับ ความยาวรวมด้าม 19 นิ้ว 2 หุน สันหนาสุด 5 มิลนะครับ ใบมีดกว้างสุด 2.4 นิ้วนะครับ 2 นิ้วครึ่งนะครับ กว้างสุด ลายด้ามไม้กระพี้สวยๆเลยนะครับ วันนี้ โทนดำนะครับเข้มๆ น้ำหนักมีดอยู่ที่ 1 กิโลกรัมพอดีนะครับเล่มนี้ ใช้งานหนักๆได้สบายเลยนะครับ ทรงสวยครับวันนี้ ครับผม มาทดสอบความคมกันครับ ครับผมคมหวานๆเลยนะครับ มาทดสอบกับไม้ประดู่นะครับ ครับการตัดผ่านเนื้อไม้นะครับ แผลเรียบๆเลยนะครับ ครับผมเข้าไม้ดีครับ แก่นไม้ประดู่นะครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับผมยังรักษาคมไม่ได้ดีนะครับ ผมหวานๆเลยนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ สนใจนะครับ แบบเข้มๆนะครับ วันนี้ มีดเดินป่านะครับ เป็นมีดแคมป์นะครับ วันนี้ ก็เชิญร่วมประมูลได้ครับ ผมมีดใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ